ใช่ครับ ก็สอนวิธีการใช้งาน ตัววัดแบตนะครับ โอเค ข้างๆนี้ก็จะเป็นพอร์ตเอาไว้เสียบ สาย balance ของแบตแต่ละชนิดตั้งแต่ 2 เซลล์ 3 เซลล์ 4 เซลล์ 5 เซลล์ 6 เซลล์ ครับ ก็ไม่มีอะไรครับ อยากวัดเซลล์แบต ขนาดไหนก็เสียบตามช่องครับ มันก็จะโชว์แบตทั้งหมด 6 เซลล์ ครับ หน้าจอมันมีฟิล์มกันรอยอยู่นะครับ ที่เป็นรอยๆอยู่ ก็ถ้าอยากให้จอใสก็ลอกทิ้งนะครับ ไม่ใช่ว่าจอเป็นรอยนะครับ โอเค ส่วนฟังก์ชันข้างในก็มี balance แบต กดตรงคำว่า อันนี้ discharge ก่อนครับ discharge มันก็จะ discharge แบตให้ลงมา ครับ อันนี้ก็ไม่ควรใช้ครับ เพราะว่าเครื่องมันจะร้อนครับ ส่วน balance แบตก็กรณีที่แบตไม่เท่ากัน มันก็จะเกลี่ยให้เท่ากัน อย่างสมมุติว่าเซลล์ นี้มันเยอะกว่าเขา มันก็จะลดลงมาให้เท่ากับเซลล์ที่น้อยที่สุดครับ ก็ ไม่ค่อยได้ใช้แล้วครับ พวกฟังก์ชันพวกนี้ครับ ส่วนใหญ่เครื่องชาร์จจะทำได้ดีกว่า ครับ กด cancel ออกไป อันนี้ก็จะ ตั้งพวก balance โวลต์อะไรแค่นี้ แต่ส่วนใหญ่ก็แนะนำให้ใช้ ไว้สำหรับวัดแบตครับ เสียบเข้าไปมันก็จะโชว์ 6 เซลล์เลย ลอง 3 เซลล์ดู อันนี้ 3 เซลล์ เสียบเข้าไปครับ 3 เซลล์ก็จะขึ้น 3 เซลล์ โอเค แล้วก็โวลต์รวมข้างล่างครับ โอเค มีเท่านี้ครับ